วันนี้มาตรวจหลังทำครบ 1 เดือนค่ะยี่ห้อ Motiva ค่ะ 380 ค่ะ หน้าอกเล็กค่ะ จอแบน ใส่ชุดไม่สวยค่ะ ดูในรีวิว เห็นสวยๆทั้งนั้นเลยตัดสินใจมาทำที่นี่ค่ะ หลังทำไป 1 เดือน ตอนนี้มีหน้าอกแล้วค่ะ ใส่ชุดสวยขึ้นค่ะ คุณหมอดูแลดี ทำดี ใครที่กำลังจะอยากเสริมหน้าอกแนะนำนะคะ มาที่เลอลักษณ์เลยค่ะ